สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ ที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องพี่น้องพาเฮงนะคะสำหรับ แนวทางดาวโจนส์ของวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้คือวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ผลออกนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษออก หกเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด นะคะ หกเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด อ่า เจ็ดศูนย์ นี่ค่ะ พี่น้องให้ อ่า พี่น้องให้เด็กกันนะคะ ชุดรองกันเจ็ดนะคะ เข้าเจ็ดศูนย์นะ นี่ค่ะ เจ็ดศูนย์ แต่ว่า เจ็ดหก ข้ามเจ็ดเจ็ดไปนะคะ ไม่คิดว่าจะเบิ้ลก็เลยข้ามเจ็ดเจ็ดไปเป็นเจ็ดแปดนะคะ นี่นะคะ เจ็ดศูนย์ นะคะ สำหรับฮานอย อ่า พิเศษนะคะ ทีนี้นอยปกติ นอยปกติออก หนึ่งหกเก้าแปดห้า นะคะ หนึ่งหกเก้าแปดห้า อ่า หกเก้า ไม่มีนะคะ ให้ ห้าเก้า ไปนะคะ แต่ว่าเข้า แปดห้า นะคะ แปดห้า นะคะ สำหรับนอยปกตินะ แล้วก็อ้อ อ่านอย นอยพิเศษเข้าวิ่งด้วยนะคะ วิ่งสอง นี่ค่ะ เข้าวิ่งสองด้วย นะคะ เอ่อ วิ่งศูนย์ค่ะ เข้าวิ่งศูนย์นะ หกเจ็ดศูนย์นะคะ พี่น้องเจาะวิ่งให้คือศูนย์กับสองนะคะ อ่า ทีนี้ก็มาดูนอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี สามห้าแปดหก หกสามนะคะ สามห้าแปดหกสาม แล้วก็ตัวเดิมนะคะ ห้าแปดแปดห้า นะคะ ตัวเดิม นะ เข้าทั้งเด่นสาม แล้วก็เด่นห้า นะคะ เข้าเด่นสามแล้วก็เด่นห้า และก็นี่เลย เข้าโต๊ดด้วยนะคะ ห้าแปดสาม นะคะ แปดสามห้า นะ เอนี่ค่ะ เข้าโต๊ดนะคะ สำหรับนอย วี ไอ พี นะ อ่า อ่า ใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่พี่น้องลองทำนะคะ ที่ว่าพี่น้องลองทำย้อนหลังนะคะ หลายวันเหมือนกันนะ สิบกว่าวันมันก็ผลก็ออกมาดีมากเลยนะคะ ก็เลยอ่ะลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ อันนี้เป็นวันแรกที่ใช้สูตรใหม่นะคะ ก็ ค่อนข้างปังนะคะ ค่อนข้างเฮงแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูของวันเสาร์เลยนะคะ วันเสาร์ที่ สามสิบ นะ เสาร์ที่สามสิบนะคะพี่น้อง เสาร์ที่สามสิบนะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะชุดเด่นชุดเด่นพี่น้องให้ที่หนึ่ง สาม ห้า สอง แปดแล้วก็เก้า หกนะคะ แล้วก็ เน้นวิ่งสองแล้วก็ห้านะคะเน้นวิ่งสองกับห้านะ ชุดเด่นพี่น้องให้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หกนะคะอ่าแล้วก็แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด หกนะคะสอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้านะ อ่าแล้วก็ ชุด ชุดรองนะคะชุดรองกันก็จะเป็นกันสี่นะคะ สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้านะ ส่วนสามตัวก็คือแปด ห้า หก หก ห้า สาม ห้า สอง แปด สอง สอง ห้า สาม สอง สามแล้วก็แปด แปด หกนะคะอันนี้สามตัวนะถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ก็ลองหมุนจับได้นะคะในตารางนะส่วนตัวเน้นนะคะเน้นเด่นก็คือ ห้า กับแปด นะคะห้ากับแปด นะคะที่เน้นเด่น นะอ่า นี่ค่ะ อันนี้ชอบตัวไหนก็ลองอ่า เลือกดูนะคะชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะก็คือนี่ค่ะที่พี่น้องจัดให้นะ อ่าแล้วก็อันนี้ลองนะคะตัวลองถ้าไม่ชอบก็ลองจับดูในตารางนะอันนี้เป็นสูตรที่พี่น้องทำของวันศุกร์นะคะเป๊ะปังเลยก็เลยใช้สูตรนี้ต่อนะคะใช้สูตรนี้เดินต่อนะคาดว่าน่าจะ ปังอีกนะคะเรามาดูกันมาลุ้นกันนะคะว่าจะปังอีกไหมสำหรับวันเสาร์ที่สามสิบนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะอ่ายังไงก็ ขอกำลังใจด้วยนะคะอย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องด้วยนะคะพี่น้องพาเฮงจะได้พาทุกคนเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่น้องนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะขอให้ทุกคนรับทรัพย์เฮงๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะ